ครับ
สวัสดีครับผม
ศิลปินแนะนำตัวนะครับ
อ๋อครับชื่อมณฑลเผ่าอรุณครับชื่อเล่นชื่อตูนครับผมก็ปัจจุบันจริงๆทำอาชีพเป็นสถาปนิกครับแล้วก็ เคยเรียน เซรามิกกับอาจารย์บัตรอะครับเมื่อ2ปีที่แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำเซรามิกเป็นงานอดิเรกครับ ถ้าทีนี้แบบแรงบันดาลใจของผลงานก็คือเราจริงๆเราทำสถาปนิกใช่ไหมครับเราไม่ได้ทำงานศิลปะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย พอได้โจทย์มาให้ทำงานเซรามิกสำหรับงานเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรในวิชาชีพเราที่มันใกล้เคียงกับ งานศิลปะที่สุดอะไรเงี้ยครับเราก็เลยนึกถึง การสเก็ตกับการทำโมเดลจำลองขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งปกติเราก็จะทำโมเดลจำลองสำหรับบ้านสำหรับตึกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆโมเดล สถาปัตย์อ่ะมันก็น่าจะกลายเป็นงานศิลปะได้เหมือนกันนี้มันก็เลย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับมันก็เริ่มมาจากปกติเราทำบ้านทำตึกอ่ะมันก็ขึ้นมาเป็นเหมือนกริดเป็นเสา เสร็จแล้วพอมันขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้มันเติบโตอิสระตามมือของเราครับเพราะปกติเวลาเราทำการก่อสร้าง สร้างบ้านสร้างตึกอะครับมันจะมีเรื่องของระบบการก่อสร้างที่มันค่อนข้าง rigid แล้วก็นิ่งมากแต่ว่าอันเนี้ยเราก็อยากให้มันอิสระตามมือของเราครับอ๋อครับผมก็ จริงๆอย่างชิ้นแรกอะครับสังเกตว่างานมันจะค่อนข้างเป็นกริดหน่อยอันเนี้ยจริงๆลองขึ้นชิ้นแรกเลยสังเกตว่ารูปทรงจะมีความใกล้เคียงอาคารค่อนข้างสูงครับ
อ๋อ
แต่ว่า มันแม้จะว่าใกล้เคียงกับตัวบ้านตัวตึกที่เราคุ้นชินน่ะแต่ว่าถ้าสังเกตเส้นสายมันนะครับมันก็ค่อนข้างจะบิดเบี้ยวไปอย่างอิสระอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเซรามิกอะเวลา มันโดนอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเวลามันขึ้นเราขึ้นด้วยมือมันก็จะมีความเอียงนิดบิดหน่อยซึ่งเรารู้สึกว่าตัวนี้จริงๆอ่ะมันเป็นเสน่ห์ของงานซึ่งงานก่อสร้างหรืองานที่เราทำงานปกติอ่ะมันหาไม่ได้ครับ
ครับผม ตัวเป็นเส้นๆเหมือนเป็นเสาสร้างบ้านอย่างเงี้ย
เป็นเสาสร้างบ้านขึ้นไปใช่ครับก็เป็นเหมือน sculpture ด้วยจะตั้งโชว์เดี่ยวๆก็ได้หรือว่าจะจัดอิเคบานะก็ได้ครับผม
ครับผมศิลปินที่มาจัดดอกไม้คู่กับเราชื่อคุณอะไรเล่าให้ฟังนิด
คุณหลินครับผมน้องหลิน
ครับผม จัดแนวไหนอะไรยังไงพิเศษไหมพอเขาเห็นตัวรูปทรงเราอะ
จริงๆค่อน เหมือนคุยเบื้องต้นกับน้องหลินครับน้องหลินจริงๆผมกับน้องหลินเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ทำ อย่างเราก็ไม่ได้ทำอาชีพที่เป็น
อาร์ติสโดยตรง
อะไรอะ เป็นเซรามิกทำเซรามิกเป็นประจำอะครับน้องหลินแกเป็นนักแสดงแล้วก็โมเดลลิ่งที่แกก็เพิ่งมาเรียนจัดดอกไม้ได้ไม่นานอะไรเงี้ยครับแล้วนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าคนที่ทำตัวนี้เป็นเพิ่งทำงานอดิเรกเหมือนกันอะมาเจอกันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่างานมันก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เหมือนกันนะในตัวนี้ครับผมแล้วก็ผมว่าด้วยเส้นสายเนี่ยอาคารไอตัวเซรามิกเนี่ยครับ
อ่า อืม ครับ
จริงๆค่อนข้างเรารู้สึกว่าค่อนข้างจัดยากนะในฐานะที่เราเป็นคนทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าโจทย์ที่เนี่ยเป็นแจกันแต่ว่างานเราจริงๆเป็นแจกันที่ใส่น้ำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ใช่ซึ่งเหมือนก็ท้าทายน้องหลินมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
เหมือนน้องหลินก็ตีความให้แบบว่า ไม่ต้องใช้ดอกไม้เยอะค่อนข้างแบบมีความมินิมอลนิดนึงอะไรครับ
อืม
อ๋อครับก็นิทรรศการเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่เย็นวันนี้นะครับวันที่5ธันวาคมครับแล้วก็จัดยาวไปเลยจนถึงวันที่28ธันวาคมก็เวลาเกือบเดือนเต็มๆครับทีนี้ก็เรียนเชิญผู้สนใจครับมาเยี่ยมชมงานได้ ไม่ต้องกลัวดอกไม้จะเหี่ยวนะครับเพราะว่าทางทีมงานเราก็จะมีการหมุนเวียนจัดดอกไม้ตลอดเวลาครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากครับผม